เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้ เป็นรถปี 2005 นะครับรถปี 2005 สภาพยังดีครับภายในก็ยังสวย สีสันเดิมๆบางๆครับนี่ครับสวยหรูตามรูปนี้เลยครับรูปทรงสวยงาม ราคาไม่แพงด้วยนะครับปี 2005 59,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบใช้น้ำมันล้วนๆครับดิสเบรกทั้ง4ล้อเลย ABS Airbag มีให้ครบครับสุดคุ้ม 59,000 บาทเท่านั้นครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตรงนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับเป็น Chevrolet Optra นะครับปี 2005 ภายในยังสวยครับตัดแผงลายไม้ คุ้มค่าน่าใช้ครับเป็นเกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้าครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า สวยครบสมบูรณ์เลยไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ครบคุ้มท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ อันนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่อำนาจเจริญครับ ภาษี66นะครับภาษีไม่ขาด สวยคุ้มๆครับราคาไม่แพงสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ